สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับ ที่ดินติดริมน้ำนะคะ พร้อมบ้านสองหลังค่ะ แปลงนี้นะคะ เรียกว่าบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกท่านอยู่ในโซนของสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อยู่ใกล้กับซันสวีทค่ะ ราคา 3,800,000 บาทนะคะ ที่ดินติดริมน้ำพร้อมบ้านสองหลังบรรยากาศดีและมีหน่อไม้ด้วยนะคะ อยู่บนพื้นที่เลยค่ะ2 ไร่และมีพื้นที่งอกอีก 1 ไร่กว่านะคะ สามารถทำประโยชน์ใช้สอยกันได้สบาย ตัวบ้านสวยมากค่ะทุกท่านพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะอยู่ในแหล่งของชุมชนบรรยากาศดีค่ะเงียบสงบร่มรื่นด้วยนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครันค่ะ มีแอร์ให้ทุกห้องเลยนะคะ มีห้องโถงค่ะ 2 ห้องนอนพร้อมห้องน้ำและมีระบบกล้องวงจรปิดนะคะ ระบบเสียง Live Music ค่ะ ห่างจากตัวเมืองใช้เวลาเดินทาง 20 นาทีนะคะ ห่างจากถนนใหญ่ 900 เมตรค่ะ และบนพื้นที่แปลงนี้เนี่ยค่ะ จะมีผลไม้ให้เก็บหลากหลายชนิดเลยนะคะ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนค่ะ มีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ มีทั้งทุเรียน มะม่วง ลำไย แอปเปิลเมือง มะขามหวาน ชมพู่ ละมุด มะไฟ มะพร้าว มะม่วงหิมพานต์ ขนุน เสียนท้อ และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ บ้านหลังใหญ่มี 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องเก็บของ และ 1 ห้องรับแขกนะคะ ส่วนหลังเล็ก 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงค่ะ มีไฟฟ้า มีประปา มีน้ำบาดาลด้วยนะคะ พร้อมเลยค่ะทุกท่านอยู่แบบสไตล์บ้านสวนที่ร่มรื่น พิกัดอยู่ใกล้ซันสวีทอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ สนใจแปลงนี้มีเบอร์โทรศัพท์ผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิป นัดหมายเข้าชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อโดยตรงค่ะนัดหมายหรือว่าจะขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกันได้เลยค่ะทุกท่าน แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ